ไวรัสตัวนี้แหละที่เป็นสาเหตุของมะเร็ง ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยจริงๆเป็นสาเหตุของมะเร็งตับเลยนะ การเจอโดยการ check up หรือบางคนไปบริจาคเลือดนะคะ แล้วไม่สามารถบริจาคเลือดได้ โดยเฉพาะในคนที่เกิดก่อนปีพ.ศ. 2535 เพราะตอนนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในการบังคับนะคะ แล้วก็การคัดกรองไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยยังทำได้ไม่ดีค่ะ แล้วถ้าคุณติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีควรทำยังไง สิ่งแรกไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยไม่มีพาหะนะคะ มีแต่ในระยะโรคสงบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องตรวจติดตามค่าตับทุก 3-6 เดือนนะ เพื่อดูว่ามีตับอักเสบหรือยัง ถ้ามีตับอักเสบเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องกินยารักษาค่ะ ข้อที่ 2 ในผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 40 ปี ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ควรจะต้องได้รับการอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนนะ เพื่อดูตับนะคะว่ามีก้อนหรือเปล่าทุก 6 เดือนค่ะ ข้อที่ 3 ในผู้หญิงนะตั้งครรภ์ถ้าคุณมีไวรัสตับอักเสบบีลูกเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะ มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดสารต้านภูมิคุ้มกันอิมมูโนโกลบูลินนะคะ ร่วมกับฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีไวกว่าเด็กปกติค่ะ ข้อที่ 4 ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยติดทางเพศสัมพันธ์หรือว่าการรับเลือดนะคะ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องดูคู่สมรสของคุณด้วยว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีหรือเปล่าค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนย์ด้วยค่ะ